สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของบันทึกไว้ไม่ให้ลืม Channel นะครับ ดำเนินรายงาน รายการ นะตรงนี้เป็นประจำโดยผมรองศาสตราจารย์ดร.ณัฐนันท์ ศิริเจริญนะครับ พร้อมทั้งเรื่องราวที่จะเป็นสาระ เราใช้ได้ตลอดชีวิต ของประชาชนคนไทยนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยผมนำเสนอในเรื่องราวของหน้าที่ ที่ประชาชนคนไทย ต้องมีหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 นะครับซึ่งมีหน้าที่สำคัญที่ต้อง ใช้คำว่าต้องนะ ต้องปฏิบัติ 10 อย่าง 10 ประการ อันเป็นหน้าที่สำคัญเลยนะครับที่ประชาชนคนไทยต้องให้ความใส่ใจครับเพื่อที่จะได้ปฏิบัติตนให้สอดคล้องกับบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ ผมนำเสนอไปครั้งที่แล้วเนี่ย5ข้อไปแล้ว5หน้าที่ไปแล้ว มาครั้งนี้ต่อกันที่หน้าที่ที่6ถึง10นะฮะ หน้าที่ประการที่6ก็คือเคารพ และไม่ละเมิดสิทธิและเสรีภาพของบุคคลอื่น แล้วก็ไม่กระทำการใดที่อาจก่อให้เกิดความแตกแยก หรือเกลียดชังในสังคม เป็นการเพิ่มหน้าที่ของปวงชนชาวไทย ในการใช้สิทธิและเสรีภาพที่จะต้องไม่ละเมิดต่อผู้อื่น และยังต้องใช้สิทธิและเสรีภาพโดยสุจริต ในทางสร้างสรรค์ และมีความรับผิดชอบต่อสังคม อันจะนำไปสู่การบริหารจัดการวิกฤตการณ์ของประเทศที่มีประสิทธิภาพและทำให้สังคมไทยนะครับได้รับการพัฒนาประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ดังนั้นข้อ 6 นี้ก็ สำคัญมากๆเช่นเดียวกันนะครับ คือพอมีคำว่าสร้างสรรค์นะ ผมเองก็ทำงานเนี่ยก็ใช้ความคิดในเรื่องของการสร้างสรรค์เยอะมาก ในการที่จะสร้างสรรค์สื่อ เพื่อที่จะนำเสนอเรื่องราวดีๆเป็นสื่อประกอบการใช้ชีวิตในหลากหลายรูปแบบ ในรูปแบบของการเมืองการปกครองเพื่อให้มีวิถีชีวิต มีชีวิตอยู่อย่างมีความสุข ตามรูปแบบของรัฐธรรมนูญที่ได้กำหนด วางแนวทาง ให้เราเอาไว้ เราจะได้ปฏิบัติตัวได้อย่างน่ารักกลมกลืนกับวัฒนธรรมไทยตามกฎเกณฑ์ตามกติกา อันเหมาะสมดีงามถูกต้องของสังคมไทยเราอย่างนี้เราก็ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับ ก็ถือว่าข้อ 6 นี่ก็เป็นหน้าที่ที่สำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่ง เพราะว่ามันจะเป็นการทำให้วิกฤตการณ์ของประเทศ มันลดน้อยลงไป อย่างมีนัยยะสำคัญทางสถิติ ถ้าเราเนี่ยไม่ไปละเมิดสิทธิและเสรีภาพของบุคคลอื่น ปัญหาความขัดแย้งมันก็จะลดน้อยลงไป แต่ส่วนใหญ่ที่มันเกิดปัญหาขึ้นในสังคมเนี่ย ก็เป็นเพราะบางครั้ง เราก็ใช้สิทธิเสรีภาพของเราไปละเมิดคนอื่นด้วย คนอื่นเขาก็ไม่พอใจ ใช่ไหมครับ มันก็ต้องเกิดการ โต้แย้ง เกิดการทะเลาะวิวาทกัน มันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์นะ อันนี้มันเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์อยู่แล้ว เขาก็ต้อง รักษา นะอาณาเขต ความเป็นส่วนตัวส่วนบุคคลของเขาเอาไว้อะถ้าใครไปละเมิดนะเนาะ อันเนี้ยใจเขาใจเรานะครับ ผมว่าข้อนี้เป็นหน้าที่ที่สำคัญอีกหนึ่งข้อที่ ต้องพึงปฏิบัติเลยครับ หน้าที่นี้นะ ถ้าไม่อยากให้เกิดความ แตกแยก เกิดความรุนแรง ร้าวฉาน เกลียดชัง ขึ้น ใน ระแวกบ้าน อย่าเฉพาะในระแวกบ้านในชุมชนในท้องถิ่นเลยแค่ในบ้านเนี่ย ก็ยังไม่ได้นะครับ หมายความว่าเราจะไปละเมิดสิทธิเสรีภาพของสมาชิกภายในบ้านคนอื่นๆไม่ได้ ก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่คนโตจะมาละเมิดสิทธิของคนเล็ก อย่างนี้ก็ไม่ได้ไม่ถูกต้องหรือคนเล็กจะอาศัยความเป็น คนเล็กกว่าไปละเมิดสิทธิของคนกลางหรือคนโตก็ไม่ได้เหมือนกันนะก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันเนาะ โอเค มาหน้าที่ที่7ครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องราวของการเอาไปใช้สิทธิ์ไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งหรือลงประชามติอย่างอิสระ โดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมของประเทศเป็นสำคัญ อันนี้ก็เป็นการวางหลักเพื่อรองรับการจัดทำประชามติต่างๆในอนาคตด้วยนะครับ ซึ่งมันคงจะต้องมีแน่ๆแล้วล่ะนะและก็เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ประชาชนให้ความสำคัญกับการเลือกตั้ง หรือลงประชามติในระบอบประชาธิปไตย และก็สร้างจิตสำนึกทางการเมืองครับ ให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองมากขึ้น นะผมเคยนำเสนอรายการ บันทึกไว้ไม่ให้ลืม Channel เนี่ยถึงเรื่องราวของการมีส่วนร่วมทางการเมืองจำได้นะครับแต่ถ้าใครพลาดก็สามารถจะไป search หา แล้วก็ฟังดูทีนึงนะฮะ ก็จะได้เข้าใจมากขึ้นว่าทำไมเราต้องมีส่วนร่วมทางด้านการเมือง ข้อที่7เนี่ยเป็นกำหนดไว้เป็นหน้าที่เลยนะ เป็นการสร้างจิตสำนึกให้กับประชาชน เป็นจิตสำนึกทางการเมืองนะครับ ให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม ทางการเมืองให้มากขึ้น เพราะฉะนั้นการเมืองอย่าคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวหรือเป็นเรื่องที่แบบ โอ้ยวุ่นวาย มีแต่เรื่องอะไรไม่รู้เชิงลบไปหมดเลยนะเห็นมีแต่คนแบบทะเลาะเบาะแว้งกันว่ากันคนนู้นว่าคนนี้คนนี้ว่าคนนั้น นะก็หมายถึงเราเห็นนักการเมืองบางที นะฝ่ายค้านบ้างฝ่ายรัฐบาลบ้าง พรรคฝั่งตรงข้ามบ้างต่างพรรคกันต่างแนวความคิดต่างอุดมการณ์ก็บางทีพูดอะไรก็ พอแบบอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าแหมไปกระทบตัวเองไปพาดพิงของตัวเองก็สวนกลับ เดี๋ยวนี้ก็ไวมากแล้วก็มักจะใช้คำที่ รุนแรงและแบบพยายามให้เกิดความเจ็บปวดอ่ะ ให้อีกฝั่งหนึ่งแบบว่าโอ้โหให้หน้าหงายไปเลย หรืออะไรอย่างเงี้ยให้แบบ ให้มันรู้ซะบ้างอะไรเงี้ยนะ ประมาณนั้นหรือเปล่าครับ ติดตามข่าวคราวก็จะเห็นว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ Hate speech ที่เคยเกิดขึ้นนะ การพูดที่ ประกอบไปด้วยอคติหรือความลำเอียงหรือทำสร้างความเกลียดชัง เกลียดชังนี่หมายความว่าอาจจะ ทำให้ประชาชนรู้สึกเกลียดชังคนที่ถูกเอ่ยถึงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หรือการพูดของผู้พูดออกมาด้วยความเกลียดชัง ความมีอคติหรือลำเอียงต่อใครคนใดคนหนึ่งแล้วก็ที่ตัวเองไม่ชอบไม่พึงพอใจไม่ใช่ฝ่ายเดียวกันกับพวกตัวเองเนี่ย มันก็คิดได้หลายอย่าง เพราะฉะนั้น เราจะมีส่วนร่วมทางการเมืองยังไงในยุคดิจิทัลแล้วนะครับก็ สู้กันด้วยวาจา และวาจา ที่เป็นสุนทรียะ พูดกันแบบไม่ต้องหยาบคายหรือด่าทอก็ได้ไหมครับ ถ้าทำได้จะดีมากเลยนะ พูดกันแบบ เป็น gentleman เนี่ยที่เขาบอก lady and gentleman เนี่ยเป็น คนที่มีความสุภาพ ด่าอย่างสุภาพได้ไหมฮะถ้าจะต่อว่าอย่างสุภาพอะไรเงี้ยนะ ไม่รู้สิผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะมันก็จะได้รื่นหูดีเหมือนกันนะ แล้วเราก็ห่วงลูกหลานเรานะพอเรายิ่งอายุยิ่งมากเนี่ย เราก็รู้สึกว่าโอ้ แต่ก่อนที่โอ้โหประหัตประหารกันด้วยคำพูดเนี่ยนะมันแบบโอ้ยสะใจคนฟังสะใจคนดูนะ แต่มันสร้างความร้าวฉานให้กับสังคมไทย มาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ โอเค ผมก็อาจจะเคยเป็นส่วนหนึ่ง ในอดีตที่ผ่านมาที่เป็นอย่างนั้นด้วยเหมือนกัน มันก็ เป็นเรื่องที่คนเราก็ต้องมีบทเรียนถอดบทเรียนมาแล้วก็จะได้มองย้อนกลับไปเราก็คิดว่า เรามาเอามาแบบรูปแบบใหม่ ดีไหมนะฮะโอเคนะฮะอันนี้ก็ชี้เห็นความสำคัญของการ สร้างจิตสำนึกทางการเมืองแล้วก็การเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองนะเพื่อจะช่วยกัน หาสิ่งที่ดีแล้วก็คัดค้านในสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้วถ้าใครคิดจะมาละโมบโลภมากมาฉ้อราษฎร์บังหลวง มาทำสิ่งที่ไม่ชอบมาพากลนะฮะ เราก็จะได้ใช้ส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนนี่แหละ ช่วยป้องกันประเทศครับ ดีไหม รักษาผลประโยชน์ให้กับประเทศให้กับตัวเราลูกหลานของเราด้วย นะ ในข้อที่7นี้ยังระบุไว้ด้วยนะครับว่าประชาชนชาวไทยที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปมีหน้าที่ต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง หรือลงประชามติอย่างอิสระไม่ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของผู้ใด ถือเป็นการเปิดโอกาสให้เกิดการมีส่วนร่วมของประชาชนในทางการเมืองอีกประการหนึ่ง 18 ปีครบ 18 ปีปุ๊บ ไปเลยนะฮะถ้ามันไปตรงกับ พรุ่งนี้วันเลือกตั้งพอดีวันนี้เรา 18 ปีครบปุ๊บโอ้โห พรุ่งนี้เลือกตั้งสบายเลย อย่าละเลยทีเดียวนะเพราะว่าถ้าเกิดท่านไม่ไปเลือกตั้งเนี่ย ท่านจะถูกจำกัดสิทธิ์หลายอย่าง นะ ในอนาคตเกิดอยากจะทำนู่นนี่นั่นนะแล้วไม่ไป เลือกตั้งเนี่ยนะ เสร็จเลยนะครับอันนี้ต้องแต่ก่อนจะไปเลือกตั้งก็คิดให้ดีไตร่ตรองให้ดีก่อนนะครับ อย่าได้แต่ฟังเขามาแล้วว่าเอ้ยเลือกคนนี้เบอร์นี้เถอะให้ดูพฤติกรรมคนคนนั้นด้วยตัวเองสืบข้อมูลเดี๋ยวนี้จาก Google มันง่ายมากเลย ว่าเขาเป็นคนดีหรือไม่ดียังไงเนาะ ก่อนที่จะสนับสนุนใครก็แล้วแต่ด้วยหนึ่งเสียงของเราที่ไปกา ให้เขาได้คะแนนเนี่ยก็ให้สิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่ จะไปช่วยประเทศนะครับโอเค มาหน้าที่ที่8ครับหน้าที่ที่ถูก ระบุเอาไว้กำหนดเอาไว้ในรัฐธรรมนูญเลยนะสำคัญมาก มี10ประการมาที่ข้อประการที่8ก็คือ ร่วมมือและสนับสนุนการอนุรักษ์และคุ้มครองสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติ ความหลากหลายทางชีวภาพรวมทั้งมรดกทางวัฒนธรรม ถือเป็นหน้าที่ที่สอดคล้องกับสิทธิชุมชนตามมาตรา 43 ประกอบกับบทบัญญัติด้านสิ่งแวดล้อมในมาตรา 50 วงเล็บ 8 และมาตรา 57 และมาตรา 58 เพื่อเปิดช่องให้ประชาชนในการปกป้องรักษาและสร้างจิตสำนึก ให้แก่คนในชาติในการดูแลรักษาด้านสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้นะครับ ยังได้เพิ่มหน้าที่โดยกำหนดหลักการให้ประชาชนมีหน้าที่ร่วมมือและสนับสนุนการอนุรักษ์และคุ้มครองมรดกทางวัฒนธรรม เดี๋ยวนี้เราชอบมีคำว่าไม่ใช่ชอบนะเดี๋ยวนี้เราพูดกันถึงคำว่า soft power นะ เข้ายุคเข้าสมัยหน่อยหนึ่ง นะ การที่เราอนุรักษ์และคุ้มครองมรดกทางวัฒนธรรม มันก็จะทำให้เกิดการดูแลรักษามรดกทางวัฒนธรรมไทย ต่อเนื่องต่อไปอีกตราบนานแสนนาน มันก็จะไปสร้างมูลค่าเพิ่มทางด้านเศรษฐกิจด้วย นะสร้างรายได้ให้กับประเทศและชุมชนด้วย นะ มรดกทางวัฒนธรรมของเราเนี่ยแหละ นะโดยเฉพาะวัฒนธรรมไทยเราก็เป็นเรื่องเฉพาะนะของประเทศเราเงี้ยใครก็อยากมาดูอะเช่นอะไรครับภาพวาดโบราณ วัด เจดีย์โบราณหรือภูมิปัญญาชาวบ้านต่างๆนี้เป็นต้น อันนี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์เลย ที่ถูกกำหนดไว้ แล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ จริงๆตอนนี้ก็ทำกันอยู่นะ ก็ดีมากเลยนะครับชื่นชมนะชาวบ้านก็ลุกขึ้นมาตามชนบทต่างๆเนาะ ร่วมแรงร่วมใจกันทั้งผู้ที่ดูแลในท้องถิ่นนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ของรัฐเองก็เข้าอกเข้าใจเรื่องนี้นะครับ ไล่มาตั้งแต่ระดับผู้ว่าราชการจังหวัดลงมาเรื่อยเลยนะครับ ไปถึงรากผู้ใหญ่บ้านนายอำเภอ อะไรเหล่านี้นะฮะนายก การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับทั้งหลายทั้งแหล่นะครับในทุกภาคส่วนก็ ให้กำลังใจกัน มาหน้าที่ที่9ครับ สำหรับปวงชนชาวไทยที่ถูกระบุเอาไว้ในรัฐธรรมนูญ 2560 นะครับคือเสียภาษีอากรตามที่กฎหมายบัญญัติครับ แหมพูดเรื่องนี้แล้วก็ เดี๋ยวก็ยาวนะฮะ เราเสียทุกปีไง หมายถึงตั้งแต่ได้มีรายได้มาที่จะต้องเข้าเกณฑ์ ก็เราก็ต้องเสีย เราทำงานอยู่ภายใต้หน่วยงานบริษัท เขาก็ต้องส่งภาษีใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นชนชั้นที่ ทำงานอย่าง เราเนี่ย เรื่องการหลีกเลี่ยงภาษีเนี่ยเป็นเรื่อง เรียกว่า ทำไม่ได้นะครับ เราจ่ายเต็มที่ ตามเราได้มีรายได้เท่าไหร่ก็ต้องจ่าย ตามกฎตามเกณฑ์นะที่เจ้าหน้าที่ทางกรมสรรพากรเขาก็จะช่วยดูแลให้น่ารักตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการเสียภาษีอากรตามที่กฎหมายบัญญัติถือเป็นหน้าที่ของพลเมืองที่สำคัญนะครับ เมื่อมีรายได้เกิดขึ้นก็จำเป็นจะต้องเสียภาษีเรียกว่าภาษีทางตรง นอกจากนี้นะครับพลเมืองก็ยังต้องเสียภาษีทางอ้อม ที่เก็บจากการขายสินค้าและบริการต่างๆที่เรียกว่าภาษีมูลค่าเพิ่มซึ่งเราก็จ่ายเวลาเราไปซื้อข้าวซื้อของ อาหารการกินอะไรเหล่านี้นะฮะมันก็จะมีภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่ในนั้นนะที่เขาจะเก็บเราไปด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับหน้าที่ในการเสียภาษีจึงเป็นฐานสำคัญในการพัฒนาประเทศเพราะว่าเงินภาษีที่ได้มาเนี่ยถือเป็นรายได้ของรัฐ ในการนำไปพัฒนาประเทศแล้วก็ย้อนกลับมาเป็นประโยชน์ต่อทุกคนเลย ดังนั้นก็อยากให้ ทุกคนนะที่ มีกำลังความสามารถหลังจากมีรายได้แล้วตามเกณฑ์นะตามเกณฑ์ที่รัฐกำหนดเนี่ย ก็อยากให้มาเสียภาษีกัน นะครับ มันก็จะเป็นการดีนะก็ทำได้นะครับ ถ้าเราอยากให้ประเทศไทยเราเป็นรัฐสวัสดิการ โดยเฉพาะผู้ที่มีรายได้เยอะๆเนาะ ก็ทำ นะ เราก็ไม่ต้องพูดกันแล้วก็รู้กันนะรู้กันก็หมายความว่าก็เสีย นะ เสียภาษีนะครับก็จะได้ยังไงดีนะครับ วันหนึ่งเราก็จะมีอะไรมาดูแลเราตอนเราสูงอายุเกษียณไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย รัฐก็จะได้มีเงินมา สนับสนุนดูแลพวกเราได้ดีมากยิ่งขึ้นเนาะ โอเค มาหน้าที่สุดท้าย หน้าที่ที่10นะครับที่ถูกระบุไว้ในรัฐธรรมนูญ2560คือ ไม่ร่วมมือหรือสนับสนุนการทุจริต และประพฤติมิชอบทุกรูปแบบครับ เพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ การทุจริตย่อมส่งผล กระทบนะต่อสังคมและประเทศชาติ ให้เกิดความเสียหายดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของพวกเราปวงชนชาวไทยทุกคนเลยที่จะต้องคัดค้านครับ ต่อต้านด้วยแล้วก็ไม่ร่วมมือด้วย นะ หรือเราจะต้องไม่ไปสนับสนุนการทุจริตและประพฤติมิชอบในทุกรูปแบบ ซึ่งหน้าที่ข้อที่10นี้ เป็นหน้าที่ที่ผมเชื่อว่า เป็นข้อสำคัญปิดท้ายเลย ที่จะทำให้ อะไรอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับ มันจะได้ดีมากขึ้นพัฒนามากขึ้นนะครับ ผู้บังคับใช้กฎหมายก็จะได้บังคับใช้โดย ไม่ลูบหน้าปะจมูก ไม่เกิดเรื่องราวเป็นข่าวคราวที่มันเกิดขึ้นใน รอบปีนี้ใช่ไหมครับที่เขาเกิดเหตุขึ้นมานั่นน่ะ เหตุร้ายอะไรหลายอย่าง ต่อเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยนะครับ ก็เป็นเพราะเรื่องนี้แหละครับมันมีส่วนเกี่ยวกับเรื่องนี้ ถ้าไปสนับสนุน สิ่งที่เป็นการทุจริต ประพฤติมิชอบ ของคนกลุ่มใดผู้ใดก็แล้วแต่ มันก็ จะเกิดเรื่องราวที่น่าเศร้าตามมาอย่างที่มันปรากฏขึ้น เมื่อเร็วๆนี้ในสังคมไทยนะครับนี่เป็น สิ่งที่ผมขออนุญาตเพิ่มเติมขอประทานโทษนะครับ เราก็ต้องแสดงความคิดเห็นครับที่เรามีต่อรัฐธรรมนูญได้นะครับเราแลกเปลี่ยนกันได้ด้วยเจตนาดี เพื่อต้องการให้เกิดสิ่งดีเรารณรงค์เพื่อให้คนไทยรู้จักหน้าที่นอกจากเรามีสิทธิและเสรีภาพแล้ว เราต้องรู้จักหน้าที่นี้10ประการ ที่ผมได้เล่ามาทั้งหมด2ตอนเพราะฉะนั้น ไปย้อนดูได้ครับถ้าดูไม่ทันทั้งหมดนะครับใครที่ได้ยินเสียงของผมนะครับรองศาสตราจารย์ดร.ณัฐนันท์ ศิริเจริญ ให้มีความสุขมากๆนะครับแล้วเราก็ได้เรียนรู้เรื่องราวของ ระบอบประชาธิปไตยด้วยกันพบกันครั้งหน้าวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ